ครับอาจารย์ มาจัดเทศกาลที่นี่นะครับโดยทางมูลนิธิมดชนะภัย นะครับเป็นคนร่วมจัดกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับนิทรรศการครั้งนี้ครับ
ผมผมคิดว่าทางมูลนิธิเนี่ยฮะจัดได้ดีมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นการให้ความรู้ ที่ คิดว่าเป็นการจัดนิทรรศการในรูปแบบใหม่นะฮะที่ ให้ความรู้มีคนบรรยายแล้วก็ เป็นไม่ไม่ได้แบบว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นทางเดียวนะฮะอาจจะ อาจจะเป็นเพราะว่า ทางมูลนิธิเนี่ยมีความตั้งใจนะฮะที่จะจัดให้เต็มรูปแบบในของการจัดนิทรรศการซึ่งผมคิดว่า ไม่ค่อยมีนิทรรศการที่มีมาตรฐานแบบนี้มาก่อน นะฮะเพราะว่าเราจะเห็นนะในในต่างประเทศที่การจัดนิทรรศการรูปแบบนี้เนี่ยฮะ มีค่อนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สูงนะฮะผมคิดว่าทางมูลนิธิเนี่ยจัดได้ดีมากทีเดียวครับคือเนื่องจากกระบวนการภาพพิมพ์เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งผมคิดว่า กระบวนการของภาพพิมพ์เนี่ย มันจะดูยาก นะฮะแล้วก็คนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของภาพพิมพ์เท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าการภาพพิมพ์มันมันมันถูกจำกัดมาตรงที่ว่า นึกว่าภาพพิมพ์มันเหมือนการพิมพ์ แต่จริงๆมันคนละเรื่องนะครับกระบวนการของภาพพิมพ์อย่างเราจะเห็นว่าในการเรียนการสอนเราจะแบ่งเป็นจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็ภาพพิมพ์นะฮะภาพพิมพ์เนี่ยก็คืองานศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเวลาเราเรียนศิลปะเราจะแยก major ตอนปีสองนะครับว่าคนนี้จะ ตอนปีหนึ่งจะเรียนรวมกันแต่พอขึ้นปีสองเนี่ยอยู่ที่เด็กเนี่ย จะไปเลือกตัวไหน คนที่ชอบภาพพิมพ์ก็จะไปทางภาพพิมพ์คนที่ชอบประติมากรรมก็ไปไปประติมากรรมนะฮะหรือว่าคนที่ชอบจิตรกรรมก็จะไปจิตรกรรมซึ่งมันมัน มันเป็นศิลปะเหมือนกันนะฮะแต่คนคิดว่าพอเป็นภาพพิมพ์นึกว่าเหมือนพิมพ์หนังสือนะฮะพอพิมพ์หนังสือบอกว่าโอ้มันคงออกมาเยอะนะฮะซึ่ง ผมคิดว่าคนที่จะ สนใจภาพพิมพ์หรือว่าสะสมงานภาพพิมพ์เนี่ยฮะต้องเข้าใจกระบวนการก่อนเพราะกระบวนการของภาพพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากมายนะฮะแล้วก็ข้ามขั้นตอนไม่ได้นะฮะเพราะว่าการข้ามขั้นตอนในในกระบวนการภาพพิมพ์เนี่ย มันมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะฮะถ้าข้ามก็จะมีปัญหาทันทีเลยนะครับ นั่นก็คือมันอาจจะใช้เวลานานภาพพิมพ์ใช้เวลานานนะฮะในการทำงาน แล้วก็มีเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ ตอนนี้มีตอนนี้ถือว่าเป็นยุคทองของภาพพิมพ์อย่างหนึ่งนะด้านตัวโดยเฉพาะภาพพิมพ์แกะไม้นะครับที่ตอนนี้มี ศิลปินรุ่นใหม่ๆนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะ ในกระบวนการภาพพิมพ์แกะไม้ ในประเทศไทยตอนนี้นะครับผมคิดว่า การที่ศิลปินรุ่นใหม่ๆสร้างผลงานออกมาเป็นที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็เป็นการ ขยายความเข้าใจทางด้านภาพพิมพ์ให้คนที่ สนใจเนี่ยได้รู้ว่ากระบวนการของภาพพิมพ์เนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ซึ่งไม่แพ้กว่าไม่แพ้ไปจากจิตรกรรมหรือว่าประติมากรรมนะฮะ จริงๆงานผมเนี่ยเริ่มเริ่มครั้งแรกเลยนะฮะ ตรงที่ว่าผมสนใจทางด้านเรื่องของลวดลายของผ้า นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งภาพพิมพ์แกะไม้การแกะไม้ที่เป็นเส้นเนี่ยฮะเป็นเส้นต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันมันมันถูกคัดถูกแกะนะฮะด้วยเครื่องมือทีละทีละเส้นเหมือนกับการทอทอด้วย ได้นะฮะผมคิดว่าการแกะไม้ที่แกะทีละเส้นทีทีละ layer เนี่ยมันคล้ายๆกับการ เรื่องของผ้าตอนแรกผมสนใจเรื่องผ้าก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็พอไปศึกษาเรื่องผ้าเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผ้าเนี่ย มันมีธรรมชาติคือว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมด้วยเราเราถ้าเราไปศึกษาผ้านี่เราจะเห็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นมาจากสีหรือว่าเนื้อหาที่อยู่ด้านในของผ้า พอผมเข้าไปศึกษาเรื่องผ้า ผมก็เห็นว่าเอออย่างอย่างงานเรื่องของ งานถวายตุงถวายอะไรพวกนี้มักจะมีปีเกิดของผู้ที่ทำ
อืม
เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยซึ่งผมก็ เอ้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของชีวิตเป็นวิถีชีวิตเป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยเราจะเห็นว่าบางทีก็จะมีเรื่องของนกยูงมีเรื่องของไก่เป็นมีเรื่องของช้างอยู่ในในลวดลายของผ้าซึ่งถูกตัดทอนแบบง่ายๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เหมือนจริงแต่มันเป็นเรื่องของสื่อถึงว่าไอ้นี่คือนกยูงนะ แล้วก็อันนี้คือช้างนะถูกตัดทอนด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าผ้านี่มันต้องยกในการทอนะฮะลายลายหนึ่งลายสองลายสามอะไรพวกนี้ฮะมันจะมีลักษณะของการทำให้มันง่ายขึ้นนะฮะมันถูกคลี่คลายนะฮะไม่ไม่ไม่ได้เหมือนจริงตามธรรมชาติเท่าไหร่ นะอันนี้ผมก็สนใจพอสนใจเรื่องผ้า ผมไปเห็นวิถีชีวิตแล้วก็บอกว่าเอ๊ะสีที่ย้อมผ้านี่เป็นสีจากธรรมชาติ แล้วก็ก็ พอพอสนใจเรื่องผ้าเป็นเรื่องวิถีชีวิตผมก็ไปสนใจเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังนะฮะ งานงานยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของได้มาจากเรื่องผ้าได้มาจากจิตรกรรมฝาผนังนะครับจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเวลาผมไปดูอย่างวัดภูมินทร์เนี่ยเรา เราจะไปดูที่น่านเนี่ย ผมเวลาไปดูเนี่ยเราจะไปดูคนอื่นอาจจะดูเรื่องพุทธประวัติดูเรื่องอะไรแต่แต่ผมไปดูเรื่องของวิถีชีวิต เราจะเห็นว่ามันมีลวดลายนกยูงมีมีมีช้างมีม้ามีอะไร ซึ่งผมคิดว่าศิลปินเนี่ยตอนที่ถ่ายทอดเนี่ยณตอนตอนนั้นนะผมคิดว่าในป่าในแถบเมืองน่านเนี่ยเมื่อประมาณ เป็นร้อยปีที่แล้วเนี่ยมันต้องมีสัตว์พวกนี้อยู่เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของศิลปินนะฮะทำให้ผมสนใจวิถีชีวิตนะฮะแล้วก็ธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวนะฮะ สิ่งเหล่านี้ผมก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นงานนะฮะจากที่จากลวดลายก็เริ่มมาเป็นวิถีชีวิตนะฮะแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบตัว ผมคิดว่าเรื่องนกยูงเนี่ยนะฮะนกยูงเนี่ยมันแสดงถึงหลายอย่างนะฮะ เป็นเรื่องของความดีงามก็ได้ แต่ข้อสำคัญผมคิดว่านกยูงหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วยนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยนกยูง ไม่ได้ไกลจากคนที่เราอยู่มากเลยนะมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ ขึ้นไปบนป่าก็จะเห็นแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ศิลปินเอามาถ่ายทอดเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเขาเห็นทุกวันนะฮะ สิ่งเหล่า และผมก็พอผมสนใจเรื่องตัวนี้ผมเอานกยูงมาเป็นสัญลักษณ์ในการหมายถึงว่าเป็นการเดินทางความอุดมสมบูรณ์นะฮะของผืนป่านะฮะเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย สิ่งเหล่านี้พอผมไปทำสตูดิโอที่แม่แตงเนี่ยฮะ ผมอาจารย์เคยเห็นนะฮะว่าผมผมทำด้านหลังเนี่ยมีภาพนกยูงอยู่จริงๆภาพนกยูงตัวนั้นมีก่อนที่ผมจะเอานกยูงมาเลี้ยงจริงๆนะฮะพอผมทำจินจากจินตนาการที่เราเห็นนะฮะเราเราถ่ายทอดออกมา ผมก็คิดว่าเออถ้าไม่มีนกยูงมาเดินจริงๆมันก็น่าจะดีนะก็เลยเริ่มหานกยูงมาเลี้ยงนะฮะก็เป็นสตูดิโอที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมีทั้งไก่มีทั้งนกยูงจริงๆสิ่งเหล่านี้มันมาหลังงานผมทั้งนั้นนะครับคือสตูดิโอที่แม่แตงเนี่ยนะครับเป็นเป็นสตูดิโอที่ผม ตั้งใจที่อยากจะมี ตอนผมรับราชการเนี่ยผมคิดว่าตอนถ้าผมเกษียณแล้วเนี่ยผมอยากจะมาทำงานที่อยู่ใกล้ภูเขา ซึ่งตรงนั้นเหมาะมากเพราะว่ามีใกล้ภูเขาด้วยใกล้น้ำตกด้วยเข้าไปสองกิโลก็เป็นน้ำตกนะฮะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าผมเกษียณผมจะมาอยู่ผมก็เริ่มหาซื้อที่นะฮะพอซื้อที่ตรงนั้นเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะฮะ พอสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยแต่ผมก็เริ่มเริ่มสร้างพื้นที่นะฮะเริ่มเริ่มทำพื้นที่ให้มัน เป็นไปอย่างที่ผมคิดนะฮะจากสตูดิโอหลังแรกก็จนมาถึงสตูดิโอที่เป็นสตูดิโอที่สมบูรณ์แบบทางด้านภาพพิมพ์ก็คือหลังใหญ่นะฮะสร้างเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับซึ่งสตูดิโอตรงนี้ฮะเป็นห้องภาพพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับก็มีทั้งแท่นพิมพ์มีทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างสำหรับให้ความรู้สำหรับคนที่อยากรู้ด้านภาพพิมพ์
คนที่สนใจนี่จะเข้า Facebook ชื่ออะไรครับอาจารย์
สีใจนะฮะ
ภาษา
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษสีใจ
ครับ S R I J A I นะฮะ
ครับ
สีใจ กันทวังนะฮะ
ก็สาม
คือภาพพิมพ์เนี่ยมันผมคิดว่ามันมีเสน่ห์เสน่ห์ของภาพพิมพ์อาจจะอาจจะไม่เหมือน painting นะฮะเสน่ห์ของภาพพิมพ์คือการทับซ้อนของ layer ของสี เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่พิมพ์งานหลายสีนะฮะหลาย layer นะฮะบางทีเป็น ยี่สิบ layer เพราะงั้นการพิมพ์การวาง mark กันทุกขั้นตอนเนี่ย มันจะถูกวางเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะเพราะงั้น งานผมพิมพ์มือพิมพ์ด้วยมือทั้งหมดนะครับไม่ไม่ไม่เคยเข้าแท่นนะครับเพราะงานผมเข้าแท่นไม่ได้ ถ้าเข้าแท่นเนี่ยไอไอ detail ที่เป็นเม็ดสีนะมันจะหายไปไอบรรยากาศของชั้นสีก็จะหายไปนะฮะเพราะงั้นงานผมเนี่ยจะถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่ามันมีเม็ดสีที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ มันทำให้เกิดอากาศนะฮะอันนี้คือเสน่ห์ของมันนะฮะแล้วข้อสำคัญคือภาพพิมพ์เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอความคำว่าไม่สามารถควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันเป็นเสน่ห์ตรงที่ว่าเราควบคุมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเสน่ห์ของงานนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความบังเอิญเกิดจาก ทำมันทำงานด้วยเทคนิคหรือว่าวิธีการที่บางครั้งเนี่ย เราคาดไม่ถึง นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ
สิ่งเหล่านี้
edition ก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับผมก็คือแต่แต่ละ edition ที่ที่ที่พิมพ์เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำชุดนี้ซึ่งเป็นชุดล่าสุด
ครับ
นะครับ เป็นชุดที่ตอนนี้กลายเป็นคนกำลังหากันเยอะว่าก็หากันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับไม่มีแล้วครับอาจารย์ครับเพราะว่างานชุดนี้ผมตั้งใจที่จะทำเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นชุดของขวัญนะฮะแล้วก็ให้สำหรับคนที่คอลเลกชันงานด้วยแล้วก็คนที่สนใจงานภาพพิมพ์นะฮะ
นะครับนะครับ ครับ อืม
แล้วก็เป็นงานชุดที่ผมตั้งใจทำเพราะว่าสีเราจะเห็นว่าสีเนี่ยมันพิเศษกว่าชุดอื่นๆนะครับ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่างานชุดนี้ผมทดลองเรื่องของสี
ครับ
สีที่ painting นะฮะที่ศิลปินเอามาทำ painting เนี่ยผสมกับสีหมึกพิมพ์ซึ่งเป็นตัวกลางนะฮะแล้วก็ เราจะเห็นว่าสีเนี่ยมันมีความพิเศษที่ว่าสีมันจะฉ่ำเหมือนสี painting เลยนะครับ
อืม
ไอตัวนี้นะฮะ
เส้นอย่างนี้จะเห็นชัดเลยว่าแบบมีความสดฉ่ำออกมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้สีชมพูก็จะฉ่ำออกมานะฮะอืม
ใช่ครับ ทีนี้มันมันมีความพิเศษอย่างนี้อาจารย์ครับเพราะว่าไอการพิมพ์อย่างงานชิ้นนี้เราจะเห็นว่าสีชมพูในเวลาผมพิมพ์เนี่ยผมก็พิมพ์ทั้งแผ่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้แยกพิมพ์ส่วนๆนะครับมันก็เป็นสีชมพูทั้งแผ่น
ครับ
แต่เราปล่อยเราเราเราปล่อยให้สีชมพูเนี่ยมันขึ้นมาเฉพาะจุดที่เราต้องการให้มันขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ
อื ม
ในในในงานลักษณะแบบนี้ฮะ
ดังนั้นไม่นั่นหมายความว่า layer ต่อไปที่ทับเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะทับชมพูที่เป็นพื้นหลังไม่สนิท
ใช่ครับมีมีไม่ไม่สนิทแต่อาจารย์จะสังเกตดูครับว่า
มันก็
มันมีสีชมพูที่ซ่อนอยู่ข้างในที่เราถมไม่เต็มนะฮะ
มันก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอันนี้แหละก็คือเสน่ห์
ใช่ครับ
แต่ละคนก็จะมีแบบเนี้ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันฮะมันเป็นเรื่องของอากาศเพราะว่าการรับบิ้งเนี่ยฮะการรับบิ้งการถูมือเนี่ยยังไงก็น้ำหนักไม่เท่ากัน
อืม ครับ ครับอืม
สักแผ่น นะฮะ
ชุดชุดนี้มีทั้งหมดสิบรูปใช่ไหมฮะอาจารย์ครับอ๋อ
สิบรูปครับผมแล้วก็ มีเจ้าของอยู่สิบคน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่แต่ละแต่ละคนก็แต่ละท่านเนี่ยก็จะได้งานไปที่อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียว
แต่ละ edition
ใช่ครับ
แล้วก็โชคดีด้วยว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแม่พิมพ์
ใช่ครับมีแม่พิมพ์หนึ่ง
<laughs> ไม่หนึ่งอันไม่เหมือนกัน
หนึ่งอันไม่เหมือนกันครับก็ทุกทุกคนก็จะได้หนึ่งแต่ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะงั้นผมคิดว่ามันเป็นงานที่ผมคิดว่าเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจตรงที่ว่า
<laughs> จะได้หนึ่งครับอืม
ไอ้ตัวนี้มันครบ
ครับ
ครบทั้งงานทั้งแม่พิมพ์
อื
นะฮะ
ม
เนาะ
แล้วก็เป็นการเรียกว่าเป็นการทดลองสี
ใช่ครับเป็นการทดลองสี
รูปรูปแรกนี่คือรูปไหนฮะอาจารย์
รูปรูปรูปนี้ครับผม
รูปนี้ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ฉ่ำมากเลย
ครับ ครับ ครับเราจะเห็นว่า งานชุดนี้ ตัวนี้สวยมากนะครับ
ฮะอื
นะฮะจริงๆสีเนี่ย
ม
สีเนี่ยได้มาจาก คือมันเป็นเรื่องของดอกไม้ในฤดูร้อนที่ที่
ครับ ครับ
summer เนี่ยฮะก็คือมันเป็นดอกช่วงนี้ในภาคเหนือเรามีดอกไม้บานเต็มไปหมดเลย
อืม พอช่วงฤดูร้อนเนี่ยดอกไม้ก็จะบานเต็มไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีสดใส
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะสีเนี่ยได้มาจากทำดอกไม้จริงๆแต่ตัวดอกที่ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยเป็นจินตนาการ
ครับ อืม อ่า
ไม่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 ผมเอาเฉพาะสีมานะฮะ
คือตัวสีเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ว่าตัวดอกลักษณะดอก
ครับ มีจริง ครับ
อะไรที่ออกมาเป็นจินตนาการครับอ่า
เป็นจินตนาการของผม ครับใช่ครับมันผสมกันระหว่างความเป็นจินตนาการกับสิ่งที่มีจริง
ครับ ครับ
อย่างงานงานชิ้นนี้ได้มาจากดอกหางนกยูง
อ๋อ
เราจะเห็นว่าดอกหางนกยูงมันมีหลายสี
ครับครับ
ออกบาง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 ต้นออกออกชมพูบางต้นออกสีส้มบางต้นออก
ครับ ครับ
ออกเป็นสีเหลืองด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันมีความพิเศษมาก
อืม
นะฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยอันนี้เป็นได้มาจากหางนกยูงแล้วก็ช่วงที่มันมันถูกลมพัดเนี่ย
อ่า ครับ
มันร่วงลงมาเนี่ยมันมีเสน่ห์
มันก็ค่อยๆร่วงลง
ใช่ครับมันค่อยๆร่วงลงมา
นะฮะ ก็เหมือนกับอย่างนี้นะฮะลมพัด
ไอ้นี่เป็นมาจากเสี้ยวดอกขาว
เสี้ยวดอกขาวอ่า
ครับเราจะเห็นว่าภาคเหนือเราเนี่ยมันจะมีช่วงที่ ดอกเสี้ยวบานเนี่ย
ครับ
มันจะบานทั้ง ทั้งภูเขาเลย
ครับอืม
นะฮะก็ก็คือผมก็เอาตัวนี้มามาเล่นเป็นงานนะฮะ
อื มได้ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ทั้งหมดนี้ก็ชื่ออ่า
ดอกไม้บานในช่วงฤดูร้อนนะครับ
ดอกไม้บานในช่วงฤดูร้อนนะครับ
ค่ะ ใช่ครับอย่างไอตัวนี้ต้นดอกตะแบก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เนาะดอกตะแบก
ครับ
นะฮะดอกตะแบกดอกตะแบกคือสีม่วงถ้าเราไปขับรถไปในมหาลัยเชียงใหม่ช่วงที่ดอกตะแบกบาน
โอ้สวยเลย
สวยมาก
สวยมากครับอืม
นะฮะอาจารย์ฮะ นั่นคือคือเสน่ห์ของภาคเหนือเรา
ครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นเสน่ห์ของภาคเหนือเรานะครับ
ครับอืม
ว่าทำไม คนมา เชียงใหม่เชียงรายลำพูนแพร่น่านของภาคเหนือเราเนี่ยทำไมช่วงดอกไม้เนี่ยมันมีดอกไม้ที่หลากหลายมาก
ครับอืม
มันไม่เหมือนภาคอื่นนะครับบางภาคอื่นเนี่ยไม่ไม่ได้หลากหลายแบบเรา
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ